สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ชีวิตปัจจุบันชลิต เฟื่องอารมย์สลัดคราบดาราไม่สนแม้อดีตเคยดัง ชลิต เฟื่องอารมย์อดีตดาราได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตปัจจุบันถามว่าเริ่มต้นที่จะเป็นชาวสวนทุเรียนตั้งแต่เมื่อไรเจ้าตัวกล่าวว่าตั้งแต่วัยรุ่นแล้วนะตั้งแต่เริ่มเล่นละครเริ่มมีอาชีพเป็นนักแสดงซึ่งตากล้องช่อง 3เขาจะขายพื้นที่จันทบุรีไร่ละ 30,000 ซึ่งเราก็พอมีเงินไปซื้อแล้วจันทบุรีเขาปลูกทุเรียนเราก็เริ่มปลูกแต่พื้นที่โล่งๆว่างเปล่าตอนแรกซื้อมา15ไร่และทำไปเรื่อยๆซึ่งครั้งแรกเราก็ปลูกทุเรียนเลยแล้วก็มังคุดเงาะลองกองอะไรที่เป็นผลไม้ของเมืองจันทร์เราลงหมดเลยถามว่าตอนนี้ขยายได้กี่ไร่แล้วเจ้าตัวกล่าวว่าจาก15ไร่ตอนนี้เป็น50ไร่แล้วและเราก็เริ่มซื้อไปเรื่อยๆตรงไหนเขาเดือดร้อนมาเราก็ช่วยซื้อซึ่งเมื่อก่อนคนสวนถือว่าไม่มีเงินเหมือนตอนนี้เมื่อก่อนทุเรียนถูกราคา30 บาทแต่ปัจจุบันมูลค่ามันขึ้นเยอะขึ้นเพราะเราส่งออกไปที่จีนถามว่าค่าใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่เจ้าตัวกล่าวว่าใช้เงินหลักแสนในการทำสวนต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำสวนแล้วก็คนงานถ้าพูดถึงตอนนั้นกับตอนนี้การลงทุนก็ใกล้เคียงกันแต่ตอนนี้มากขึ้นกว่าทุเรียนเป็นโรคมากขึ้นสารพัดโรคเลยถามว่าการจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านเป็นเจ้าของสวนทุเรียนยากไหมเจ้าตัวกล่าวว่าอย่าทำเลยไม่แนะนำเพราะถ้าคนงานขาดเราทำเองซึ่งคนงานเราก็ต้องจ่ายราคาแพงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆเมื่อก่อนวันละ100เดี๋ยวนี้วันละ 300-400 ทุกอย่างต้องลงทุนหมดแต่ทุกคนมองไม่เห็นทุกคนมองเห็นแต่เงินว่ามันต้องได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าทุกวันนี้คนไทยมีโอกาสได้กินทุเรียนสวนเราไหมเจ้าตัวกล่าวว่าเราไม่แน่ใจว่ามีใครได้กินบ้างเมื่อก่อนนี้ได้กินซึ่งทุเรียนเมืองจันทร์มันเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ลงคนจีนมาเหมาทั้งสวนเลยซึ่งเขาจะมีคนงานมาตัดและเขาก็คิดค่าตัดเรารวมอยู่ในราคาซื้อทุเรียนเจอกันที่20กว่าคนมาที20กว่าตันไม่ได้แค่ตัด100-200 กิโลถามว่าเป็นมรดกให้กับลูกไหมเจ้าตัวกล่าวว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเพราะไม่รู้ดูไม่ออกว่าใครจะเอาอาจจะเป็นหลานก็ได้ที่อยากจะทำต่อก็ต้องรอดูต่อไปแต่คิดว่าลูกหลานคงไม่ทิ้งเพราะมันคงเป็นมรดก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ